สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนาะที่พระเอกของเราจะอยู่ในโลกมนุษย์ เดี๋ยวใน อี พี หน้าก็จะขึ้นไปสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ใครหลายคนนั้นเฝ้ารอ เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเรานั้นได้พบกับหนึ่งในสิบจักรพรรดิโบราณผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิหยุนหรือจักรพรรดิเมคาท้ายสุดแล้วจั่วฟานนั้นก็ได้รับสมบัติศักดิ์สิทธิ์จากชายที่เป็นถึงหนึ่งในสิบ สิบจักรพรรดิซึ่งบอกได้เลยว่าลูกบอลสีดำนี้ ในขณะที่จั่วฟานนั้นสัมผัส จั่วฟานนั้นราวกับตัวเองไม่ต่างอะไรจากมดปลวก เขานั้นรู้สึกได้ถึงความไร้ซึ่งกำลังของตน นี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของระดับฟ้าดิน จั่วฟานของเราที่นิ่งอึงชะงักไปสักครู่หนึ่งกว่าจั่วฟานของเราจะเรียกสติกลับมาได้ เป็นเหตุและผลทำให้ซวงเอ๋อและคนอื่นๆแปลกใจเล็กน้อย ในฝั่งของจักรพรรดิหยุนเมื่อได้มอบสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนั้นเฝ้ารอที่จะมอบมันให้ใครสักคนมาท้ายสุดแล้ว หลังจากที่มอบให้กับจั่วฟานเสร็จ เขาก็ได้ใช้กำลังของตัวเองด้วยการโบกแขนเสื้อ จั่วฟานของเราก็หายไปในทันที ในฝั่งของซวงเอ๋อหรือว่าหยุนซวงนั้น ในฝั่งของซวงเอ๋อนะครับ หรือว่าหยุนเอ๋อนั้น ในเวลานี้นางก็เห็นแล้วว่าชายผู้เป็นบรรพบุรุษของตัวเองกำลังจะหายไป ท่านปู่นั้นอุตส่าห์อยู่มาเป็นล้านปีหมื่นปี สิ่งที่ยังคงอยู่นั้นไม่ใช่อะไรอื่นแต่เป็นจิตวิญญาณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ท้ายสุดแล้วในวันนี้เขาได้ทำภารกิจที่ตัวเองนั้นอยากจะทำสำเร็จแล้ว เขาจึงไม่มีอะไรที่ต้องค้างคาอีกต่อไป ตัดภาพมาที่ในฝั่งของจั่วฟาน บัดนี้เขาลงมาอยู่ที่ตีนเขา โดยการโบกสะบัดเพียงแค่ครั้งเดียว บอกได้เลยว่าจั่วฟานของเรานั้นรู้สึกหวาดหวั่น และความเย่อหยิ่งของเขาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นความจองหองหรือใดๆมันนั้นไม่มีเลย เมื่อเขาได้ประสบพบเจอกับสิบจักรพรรดิโบราณ จั่วฟานก็ค่อยลุกขึ้น และบัดนี้เขาก็ค่อยใช้มือของตัวเองปัดฝุ่นที่ร่างกาย เฮ้อ นี่ นี่สิบจักรพรรดิโบราณเขารับแขกกันแบบนี้งั้นเหรอ จั่วฟานของเรานั้นได้แต่ถอนหายใจออกมา จั่วฟานของเรานั้นเขาก็รู้สึกว่านี่เหรอพลังของจักรพรรดิโบราณด้วยการโบกสะบัดเพียงแค่ครั้งเดียวทำให้ข้าอยู่อีกที่หนึ่งมายังที่หนึ่งได้ด้วย ในเวลานี้นะครับซวงเอ๋อก็ได้ไล่ตามจั่วฟานลงมา หลังจากปู่ของตัวเองหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเวลานี้จั่วฟานมองเธออย่างแน่วแน่และลังเลเล็กน้อย เนื่องจากบัดนี้นั้นซวงเอ๋อรู้ดีว่าจั่วฟานของเรากำลังจะทำอะไรต่อไปใช่แล้วครับพระเอกของเรานั้นที่จะไปแดนศักดิ์สิทธิ์ซวงเอ๋อนางนั้นก็ได้ขอติดตามไปด้วย นะพี่จั่วฟานให้ข้าไปด้วยรับรองว่าข้านั้นจะต้องเป็นกำลังให้ท่านได้แน่นอน ในฝั่งของจั่วฟานนั้นก็ลังเลอยู่สักครู่หนึ่งเขานั้นรู้ดีว่าด้วยความสามารถในการทำนายฟ้าดินของตระกูลหยุนนั้นมันเป็นพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมแต่ทว่า ด้วยพลังการต่อสู้ของซวงเอ๋อนั้นเกรงว่ามันคงที่จะไม่เหมาะกับการไปเดินต้อยๆอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์นั่นเองทว่าเมื่อได้ยินจั่วฟานและเมื่อได้เห็นจั่วฟานนะครับพูดสบประมาทเช่นนั้นไม่รอช้าในเวลานี้หยุนซวงของเราก็ได้โชว์พลังของตัวเองที่ได้ฝึกฝนมาโดยศิษย์จักรพรรดิโบราณจักรพรรดิเมคาเป็นคนฝึกฝนให้กับนาง และแล้วคลื่นพลังอันมหาศาลก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของหยุนซวง ในเวลานี้นะครับซวงเอ๋อก็ได้ปลดปล่อยคลื่นพลังที่ไม่มีใครเทียบได้แม้กระทั่งจัวฟานนั้นยังรู้สึกหวาดหวั่นนี่มันพลังบ้าอะไรกัน ในรัศมีร้อยไมล์เกรงว่าจะไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถเคลื่อนไหวได้มันนั้นเปรียบประดุจดังพลังแห่งการแรงโน้มถ่วงมันคือพลังแรงโน้มถ่วงที่กดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถย่างก้าวไปข้างหน้าได้แม้แต่ก้าวเดียว และแล้วหลังจากเวลาผ่านไปซวงเอ๋อก็ได้เลิกปลดปล่อยพลังของตัวเองเป็นเหตุและผลทำให้จัวฟานของเรารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากและแล้วนางนั้นก็หันมายังทิศทางของจัวฟานพร้อมกับพูดด้วยใบหน้าที่ภาคภูมิใจเห็นไหมล่ะพี่ชายจัวนี่ข้าบอกได้เลยพลังนี้นั้นเป็นเพียงพลัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้าเท่านั้นหากข้านั้นปลดปล่อยพลังเต็มที่เกรงว่ามันจะโดนและทำให้ผู้บริสุทธิ์ มันนั้นจะทำให้ผู้บริสุทธิ์ถูกลูกหลง ข้าจึงไม่สามารถทำเช่นนั้นได้หากข้าสามารถปลดปล่อยพลังสุดกำลังแล้วเกรงว่าในระยะ หนึ่งพัน ไมล์จะไม่มีผู้ใดสามารถเคลื่อนไหวได้ หืมจัวฟานของเรานะครับสั่นสะท้านและเหลือบมองนางสมแล้วที่ได้รับการฝึกฝนจากศิษย์จักรพรรดิโบราณราวกับว่านี่นั้นนางได้เกิดใหม่เลย อย่างไรก็ตามนะครับซวงเอ๋อนั้นก็ยังคงยักไหล่และพูดต่อว่าแน่นอนท่านปู่ของข้านั้นเป็นคนที่ห่วงใยโลกมากแต่ทว่าสิ่งเดียวที่ท่านอยู่มาจนถึงทุกวันนี้จุดประสงค์เดียวก็คือการมอบสิ่งนี้ให้กับเจ้าท้ายสุดแล้วเขาไม่สนใจหรอกนะว่า หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง ครั้งนี้นั้น เป็นเพราะข้ารู้สึกถึงลมหายใจเจ้าเมื่อร้อยปีก่อนด้วย ข้าจึงคิดว่าข้าน่าจะช่วยท่านพี่จั่วฟานได้งั้นเหรอเข้าใจแล้ว ด้วยการขมวดคิ้วนะครับจั่วฟานมองไปที่ทรงกลมสีดำที่ได้รับมาจากจักรพรรดิหยุนบัดนี้นั้นจั่วฟานรู้สึกงุนงงเหลือเกินว่าสิ่งนี้นั้นควรจะใช้ยังไงท้ายสุดแล้วจะช้าหรือเร็วสักวันหนึ่งเขาจะต้องได้ใช้มันอย่างแน่นอน หลังจาก ตกลงกับซวงเอ๋อเรียบร้อยแล้วว่าจะยอมให้ซวงเอ๋อนั้นไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้จั่วฟานนั้นก็ไม่รอช้า บัดนี้ก็ได้เดินมาแตะไหล่ที่ทิศทางของซวงเอ๋อจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า หลังจากนี้อีกยี่สิบวันที่จักรวรรดิดาราดาบอย่ามาสายล่ะอ้อแล้วก็สำคัญเลยอย่าบอกคนในตระกูลหลัวด้วยเอ๊ะทำไมทำไมท่านพี่จั่วฟานจะไม่พาพวกเขาไปงั้นเหรอจั่วฟานของเรานั้นนะครับส่ายหัวและถอนหายใจเขาพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้พูดอะไรบ้าๆนั่นไม่ใช่ที่ นั่นไม่ใช่สถานที่สำหรับเที่ยวเล่นจะพาพวกเขาไปด้วยทำไมมันอันตราย และแล้วจั่วฟานของเรานั้นถอนหายใจจากนั้นพูดต่อว่าตอนนี้พวกเขานั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบเป็นอย่างมากพวกเขานั้นกล่าวได้เลยว่ากลายเป็นราชาแห่งโลกใบนี้ไปแล้ว ด้วยสถานะที่มั่นคงนี้ จะไม่มีผู้ใดสามารถรุกรานเขาภายใต้ดินแดนโลกมนุษย์อีกต่อไปแต่ถ้าหากพวกเขาไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ราวกับว่าพวกเขานั้น ต้องเริ่มใหม่อีกครั้งมันอันตรายมากที่สำคัญณดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นล้วนแล้วแต่มีแต่ผู้แข็งแกร่งเดินอยู่ยั่วเยี้ยเต็มไปหมดมีสัตว์ประหลาดเหนือสัตว์ประหลาดข้าเกรงว่าข้าจะไม่สามารถดูแลพวกเขาได้ ในฝั่งของซวงเอ๋อก็พยักหน้าอย่างชัดเจนและเข้าใจทุกอย่าง จากนั้นไม่รอช้านะครับจั่วฟานกลับมาที่ทิศทางของบ้านตระกูลหลัวอีกครั้งเขาอยู่ที่นี่อยู่ สองสาม วันและทักทายกลุ่มเพื่อนเก่าในซีโจ หลังจากเวลาผ่านไปจั่วฟานของเราก็แอบไปยังเมืองเมืองหลวงของจักรพรรดิเงียบๆและแล้วในที่สุดวันเวลายังคงผ่านไป ในวันนี้นั้น วันแห่งการนัดหมายได้มาถึง ดูเหมือนว่าทุกคนที่จั่วฟานได้เรียกรวมตัวก็ได้มาถึงยังเมืองหลวงแห่งจักรพรรดิเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องพูดถึงกูซานตงและเซียวเออลูกชายกับลูกสาวนั้นจะต้องมาอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนเยลินที่เป็นลูกหลานของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เองก็มาด้วยเช่นกันรวมไปถึงราชาธรรมองค์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น โอหยางหลิงเตียนหรือว่าผู้คนอื่นๆและในเวลานี้ผู้คนที่มาเพิ่มนั่นก็คือไปลียู่หลูอ่าไปไปลียู่หยูไปลียู่เลยและแน่นอนไปลีจิงเตียนเหล่าอดีตราชาดาบที่แข็งแกร่งแต่ที่น่าแปลกใจนั้นจั่วฟานอดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปยังมู่หลงเซี่ยนางปรากฏที่นี่ทำไมกัน ไม่เอาน่ะแม่นางมู่หลงเจ้าอยากไปด้วยงั้นเหรอหลังจากจ้องมองเธออย่างลึกซึ้งจั่วฟานของเราก็ได้ถามขึ้นมู่หลงเซี่ยนั้นพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นก็เดินไปยังทิศทางของจั่วฟานและพูดขึ้นในทันทีว่าข้านั้นต้องการมองเห็นโลก ข้านั้นต้องการ มองเห็นโลกเบื้องบนบ้าง ว่ามันนั้นจะเป็นเช่นไร ในเวลานี้นะครับจั่วฟานของเราครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งท้ายสุดแล้วเขาก็อนุญาตเนื่องจากว่าหมู่หลงลี่ผู้เป็นห้าราชาธรรมเองก็ได้ติดตามเขาไปด้วยความปลอดภัยรวมไปถึง ภัยอันตรายต่างๆนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของมู่หลงลี่ที่ต้องดูแลน้องสาวไปก็แล้วกัน หลังจากนั้นนะครับ จู่ๆก็ได้เกิดสายฟ้าที่ทรงพลังตอนนี้นั้นมันปรากฏเป็นเสาแสงพุ่งขึ้นไปบนฟ้า จั่วฟานของเราที่ได้ร่ายสูตรผนึกไว้ดูเหมือนว่านี่จะเป็นอาณาเขตที่จั่วฟานของเราได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้ทุกอย่างนั้นเตรียมการพร้อมแล้วเอาล่ะประตูแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เอ๋ยจงเปิดออก ไม่รอช้านะครับ ในเวลานี้จั่วฟานก็หันไปส่งสัญญาณให้กับวู่หรันตงและผู้คนอื่นๆ โดยที่เขานั้นได้บอกว่าหลังจากเราออกเดินทางไปแล้วหากเจ้านั้นเห็นสัญญาณที่ข้าส่งมาเจ้าจงเริ่มแผนการที่สองในทันทีเข้าใจหรือไม่วู่หรันตงนั้นแน่นอนเขาหลังจากที่ได้แก้แค้นจากวัดดาราดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาไม่มีอะไรติดค้างคาใจเขาจึงมีหน้าที่เพียงทำตามคำสั่งของจั่วฟานและอุทิศตัวให้กับวิหารเทียนโม่เท่านั้นวูรันตงก้มลงและเขานั้นดูเคร่งขรึมเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นนะครับจั่วฟานก็ได้สูดหายใจเข้าลึกๆและแล้วก็ได้เกิดเสียงสนั่นหวั่นไหวบัดนี้นั้น ทั่วทั้งทั่วทุกสารทิศนั้นท้องฟ้าก็สั่นสะท้านผืนแผ่นดินก็สั่นสะเทือน ในเวลานี้ห้าทวีปก่อนห้าทวีปก่อนหน้านี้ที่จั่วฟานได้ใช้หินพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์รวบรวมและจัดการทำผนึกที่ถ้ำลมสวรรค์มันนั้นก็ได้ส่งเป็นเสาขนาดใหญ่พุ่งขึ้นฟ้าในทันที เสาแสงสีขาวนั้นพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า จากที่ตั้งแรกนั่นก็คือนิกายควบคุมสัตว์ในอดีตและแล้วจากสถานที่อื่นๆมันก็ค่อยๆแพร่งพรายและส่งแสงขึ้นไปบนฟ้าบัดนี้ผู้คนทั้งหมดที่เห็นสิ่งนี้อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเป็นอย่างมาก ด้วยคลื่นพลังมหาศาลที่ได้ปรากฏอยู่บนโลกราวกับว่าเหมือนกับตอนที่ไปลียู่เทียนนั้นได้บรรลุไปในขั้นราชันวิญญาณบัดนี้พลังที่น่าสะพรึงมันก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งผู้คนในโลกนั้นสามารถสัมผัสได้ในทันทีทุกคนทุกคนนั้นต่างก็หวาดหวั่นและไม่รู้ว่าพลังนี้นั้นคืออะไรมีเพียงแต่ผู้ที่รู้เท่านั้นที่แสดงความดีใจออกมาบัดนี้นะเทือกเขาหมื่นอสูรคุณเผิงผู้เป็นหัวหน้าของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า เอาแล้วไงไอ้หนูดูเหมือนว่าเจ้าจะเจ้าจะทำสำเร็จแล้วสินะฮ่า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  ตัดภาพมาที่อาณาจักรเทียนอยู่บัดนี้นั้นณคุกก็ได้ปรากฏร่างเป็นชายคนหนึ่งซึ่งเขาคืออดีตองค์ชายยู่เหวินหยงที่โดนจับเป็นเฉลยศึกนั่นเองบัดนี้จะองค์จักรพรรดิยู่เหวินคงนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขานั้นก็ได้จ้องมองไปที่เสาแสงและก็ได้แต่ขอให้จั่วฟานของเรานั้น โชคดีเขาที่ได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือมาตลอดจาก ตระกูลหลัวและจัวฟาน บัดนี้นั้น <coughs> สิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คงมีแต่ขอให้พวกเขาเดินทางโดยสวัสดิภาพ และหลังจากนั้นนะครับยูเหวินหยงก็จะได้รู้จากยูเหวินคงเนาะผู้เป็นองค์จักรพรรดิว่าแท้ที่จริงแล้วตลอดระยะเวลาร้อยปีที่ผ่านมาสิ่งที่เขาทำนั้นมันไร้ความหมายเนื่องจากคนที่ฆ่าท่านพ่อของพวกเขาไม่ใช่ ไม่ใช่จั่วฟานและตระกูลหลัวที่ร่วมมือกันแต่เป็นแผนการของ องค์รัชทายาทหรือว่าเจ้าชายคนที่หนึ่งซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาร้อยปีเขาทำอะไรอยู่อยู่เหวินหยงในเวลานี้นั้นมีแต่ความเศร้าสร้อยเขานั้นแก้แค้นคนที่ช่วยพวกเขางั้นเหรอ ท้ายสุดแล้วนะครับบัดนี้ตัดภาพมาที่ในฝั่งของจัวฟานจัวฟานหลังจากที่ร่ายบทสวดจบเป็นที่เรียบร้อยในเวลานี้นั้น จัวฟานของเราก็พร้อมแล้วเขานั้นก็หันหัวกลับมามองผู้คนอื่นๆมายังทิศทางของเราห้าราชาธรรมและ ผู้เป็นและราชาดาบคนอื่นๆทุกคนในเวลานี้นั้นกำลังจะออกเดินทางจัวฟานของเรามองไปยังพวกเขาด้วยความมั่นใจและพูดขึ้นในทันทีว่านี่คือหนทางนี่คือหนทางสู่โลกกว้างเอาล่ะใครจะตามมาก็จงมาเมื่อเราเมื่อเราทุกคนไปถึงที่นั่นจงฟังให้ดี ทุกคนนั้นจงหลีกเลี่ยงการต่อสู้โดยไม่จำเป็นเนื่องจากคู่ต่อสู้นั้นมันอยู่ในระดับที่เรานั้นไม่อาจสามารถประเมินได้ รับทราบทุกคนพยักหน้าและตะโกนอย่างชัดเจนแต่ก่อนที่เขาจะก้าวไปนะครับบัดนี้ <coughs> เยลินก็ได้เดินออกมาหาจัวฟานและพูดขึ้นในทันทีว่าเออ ท่านพี่แล้วเราไม่ต้องจัดการและทำลายขั้นบันไดนี้งั้นเหรอ เดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นถนนสู่แดนศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง มันอาจจะกลายเป็นสู่มันอาจจะกลายเป็นเส้นทางสู่แดนศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งก็ได้ถ้าเป็นเช่นนั้นเหล่าอาจารย์ผู้เหล่าปรมาจารย์และห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือเขาจะทำอย่างไร ให้พวกเขารอก่อนใช่แล้วครับในเวลานี้นั้น จั่วฟานของเราที่ได้เปลี่ยนการร่ายสูตรเวทร่ายสูตรเวทมนต์เล็กน้อยก่อนหน้านี้นั้นดูเหมือนว่าเขานั้นจะ เปลี่ยนแผนไปเล็กน้อยแต่เริ่มเดิมทีควรที่จะให้ห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามหลังไปด้วยนะครับแต่ทว่าบัดนี้นั้นจั่วฟานกลับไม่ได้ทิ้งเส้นทางหรือมอบหนทางให้กับเหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นที่จะขึ้นตามตัวเองไปเลยแม้แต่น้อยนี่มันหมายความว่ายังไง ท้ายสุดแล้วในเวลานี้จั่วฟานก็ได้เต็มไปด้วยความสงสัยและหันไปพูดกับเยลินว่า เยลินเจ้าเชื่อคำพูดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ชายแก่เหล่านั้นจริงๆเหรอเยลินเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็เออแต่ว่า ในเวลานี้จั่วฟานก็พูดต่อแน่นอนพวกเขานั้นพูดความลับสมัยโบราณทั้งหมดแล้วใครล่ะจะสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริง ในขณะนี้เย่ลินนั้นรู้สึกลังเลเป็นอย่างมาก เนื่องจากเขาเป็นถึงลูกหลานของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทว่าในเวลานี้นะครับจั่วฟานของเราก็อดไม่ได้จะพูดขึ้นในทันทีว่า เอาเถอะท้ายสุดแล้วเรายังไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเรื่องทั้งหมดที่พวกนั้นพูดเป็นจริงหรือไม่ เดี๋ยวเรานั้นไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ค้นหาคำตอบและดูสถานการณ์ หากทุกอย่างนั้นเป็นจริงอย่างที่เหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหล่าชายชราพวกนั้นพูดข้านั้นก็จะส่งสัญญาณให้หูรันตงและแน่นอนเมื่อหูรันตงนั้นได้สัญญาณถึงตอนนั้น ประตูอารีก็จะเริ่มขึ้นและจะไม่มีการเปลี่ยนแผนใดๆอีกถึงตอนนั้นพวกเขาก็จะสามารถตามมายังแดนศักดิ์สิทธิ์ได้เอาล่ะแต่ในทางตรงกันข้ามหากพวกเขานั้นโกหกหรือหากเรานั้นปลดปล่อยพวกเขาออกมาสัตว์ประหลาดพวกนี้นั้นรับรองได้เลยว่าจะต้องทำลายโลกนี้แน่นอน และเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้บัดนี้เราควรที่จะผนึกและขังสัตว์วิญญาณสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไว้ก่อนเออท่านพี่อย่ากังวลเรื่องนี้เรารีบไปกันดีกว่าทันใดนั้นนะครับจัวฟานก็ไม่รอช้าก็ได้ เอามือไปนะครับแล้วก็ตบที่ไหล่ของในทิศทางของเยลิน และแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเอ่อพวกเขาทุกคนก็ พร้อมกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เยลินเป็นคนแรกเนาะที่จั่วฟานนั้นผลักเข้าไปยังแสงสีขาวจากนั้นเยลินก็หายไปในพริบตาจั่วฟานก็หันมามองคนคนอื่นๆด้วยรอยยิ้มและพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะใครจะเป็นรายต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้จู่ๆก็มีเสียงแห่งความโกรธดังขึ้นอีกครั้งและร่างที่สง่างามก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนจั่วฟานเมื่อเห็นเงาของผู้หญิงคนนี้แน่นอนครับเขานั้นก็รู้ได้ในทันทีความชิบหายกำลังมาเยือนแล้ว เฮ้ ไอ้ผีบ้าจั่วฟานเจ้าเจ้าอยากจะหนีไปไหนก็หนีเจ้าอยากจะไปก็ไปและคิดที่จะพวกและคิดที่จะทิ้งพวกเราไว้ข้างหลังอีกแล้วใช่ไหมเออไม่ ไม่นะ แค่สถานการณ์มันมันบีบบังคับและที่แห่งนั้นไม่เหมาะสมกับพวกเจ้า ในเวลานี้อีกคนหนึ่งที่ก็เดินมาก็คือเป็นอ่าอีกคนหนึ่งที่เดินมาก็คือหลัวยุนไห่ และแล้วยุนไห่ก็พูดขึ้นในทันทีว่า พี่จัวไม่ว่าเราจะเหมาะหรือไม่ก็ตามท้ายสุดแล้วเรานั้นจะไปและอยู่เคียงข้างท่านเรานั้นจะไม่มีวันยอมแพ้ไม่มีเหตุผลอื่นที่ท่านนั้นจะต้องแอบหนีพวกเราไปหลัวยุนไห่นั้นก็ยิ้มนะครับและจับมือของเขาจากนั้นพูดต่อในทันทีว่าดูสิข้านั้นพาครอบครัวของตระกูลหลัวพร้อมสู้ไปกับท่านทันทีที่สิ้นเสียงนะครับฟุบฟุบและแล้วร่างของเรา ผู้อาวุโสนะครับระดับสูงของตระกูลหลัวไม่ว่าจะเป็นหลี่จิงเตียนขี้ยานไห่และคนอื่นๆบัดนี้ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นณที่แห่งนี้ ทุกคนที่ได้ปรากฏขึ้นนั้นต่างก็มารวมตัวกันแม้กระทั่งเด็กน้อยอย่างหลัวซีฟานก็มาพร้อมกับพวกเขาด้วยเป็นเหตุและผลทำให้จัวฟานอดไม่ได้ที่จะรู้สึกปวดหัวนี่มันบ้าไปแล้วทำไมพวกเจ้านั้นถึงมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด ไม่ เรานั้นจะไปกับท่านด้วยหลัวหยุนไห่นั้นโบกมือนะครับด้วยท่าทีที่ยิ้มแย้มเขาพูดต่อด้วยความแผ่วเบาว่า ท้ายสุดแล้วเรานั้นสามารถ สร้างตระกูลหลัวในห้าทวีปเราสามารถสร้างตระกูลหลัวในโลกใบนี้ได้แล้วทำไมล่ะพี่จัวฟาน หากพวกเรานั้นจักสร้าง ตระกูลหลัวอีกแห่งขึ้นในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตราบใดก็ตามที่เรานั้น มีคำว่าครอบครัวและตราบใดที่เรานั้นมีวิญญาณแห่งการต่อสู้อยู่ในใจข้าไม่หวาดกลัวผู้ใดเรานั้นมาร่วมมือกันเถอะใช่แล้วพ่อบ้านจัวทันทีที่สิ้นเสียงนะครับคนอื่นๆก็ตะตะโกนเชกเช่นเดียวกันเอาละสิครับจัวฟานของเรานั้นได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นสร้างตระกูลหลัวในแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะแต่ท้ายสุดแล้วนะครับลึกๆในหัวใจของเขากลับประสบพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างใช่แล้วครับมันคือ ความรู้สึก แห่งการอบอุ่นหัวใจนั่นเองเขานั้นกำลังจะพูดนะครับว่าไม่ให้พวกนี้ไปแต่ท้ายสุดแล้วด้วยความรู้สึกนี้นั้นทำให้จัวฟานของเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นเฮ้อดูเหมือนว่าข้าจะพูดอะไรไม่ได้อีกแล้วสินะงั้นไปกันเถอะ และแล้วเมื่อจัวฟานของเราตกลงผู้คนนั้นต่างก็ยิ้มแย้ม ด้วยความเอาแต่ใจของผู้คนนะครับมุมปากของพวกเขานั้นแสดงรอยยิ้มที่มีความสุขออกมา เอาล่ะสิครับเพื่อนๆตระกูลหลัวจะไปสร้างตระกูลหลัวในแดนศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้นั้นนะครับจั่วฟานของเราก็ไม่รอช้าค่อยๆส่งพวกเขาไปทีละคน และก็ทำให้ร่างของพวกเขานั้นหายไปในพริบตาทีละคนสองคน ท้ายสุดแล้ววูรันตงหลังจากที่คนสุดท้ายเดินเข้าไปเขาก็ได้ร่ายสูตรเวทมนต์ในมือ ในเวลานี้นั้นเสาแสงก็ได้หายไปในทันทีเชกเช่นเดียวกันกับสถานที่อื่นๆเสาแสงพล่างพราวอีก เสาแสงพล่างพราวอีกเจ็ดที่นะครับในห้าทวีปนั้นมันก็หายไปในทันใดเป็นเหตุและผลทำให้บัดนี้นั้นผู้คนรู้สึกงุนงงเป็นอย่างมากมันจบแล้วงั้นเหรอก่อนจากสถานที่แห่งนี้ไปนะครับจัวฟานก็ได้ฝากฝังและสั่งให้วูรันตงนั้นดูแล ผู้คนที่อยู่บนโลกมนุษย์แน่นอนครับวูรันตงพยักหน้าและให้คำสัตย์ลาก่อนท่านพี่ข้าจะดูแลทางนี้ให้ดีรวมไปถึงวิหารเทียนโม่ด้วย ในขณะนี้นะครับมีผู้คนมากมายมาส่งจัวฟานไม่ว่าจะเป็นวูชิงชิวรวมไปถึงสหายคนอื่นๆพวกเขาเองก็อยากไปที่นั่นแต่ท้ายสุดแล้วทำได้เพียงแต่ถอนหายใจเนื่องจากพวกเขาบางคนนั้นมีหน้าที่เป็นผู้นำตระกูลพวกเขานั้นต้องดูแลครอบครัวและดูแลอีกหลายๆคนในโลกมนุษย์จึงไม่สามารถออกไปท่องโลกกว้างได้นั่นเองด้วยความเสียดายนะครับมีหลายคนมากๆที่อยากจะไปที่นั่นแต่ท้ายสุดแล้วพวกเขามีสิ่งที่แบกรับอยู่บนไหล่นั่นเอง พวกเขาต่างก็จ้องมองซึ่งกันและกันนะครับในเวลานี้ ที่สำคัญกว่านั้นสิ่งที่พวกเขาต้องทำนั่นก็คือ เนื่องจากการเปิดประตูอาเรหรือว่าการกางอาณาเขตค่ายกลที่ใหญ่ขนาดนี้ ในเวลานี้นั้นพวกเขาต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวู้ชิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งวู้ชิงชิววู้รันตงรวมไปถึงในฝั่งของผู้คนจาก วิหารเทียนโม่หากจั่วฟานส่งสัญญาณมาเมื่อใดพวกเขานั้นสามารถดำเนินแผนการได้ในทันทีนั่นเองสิ่งที่สิ่งที่พวกเขานั้นต้องให้ความสำคัญมากที่สุดคือสิ่งนั้นเพราะในยามที่จั่วฟานขอความช่วยเหลือและส่งสัญญาณมาหากพวกเขาล่าช้าเกรงว่ามันจะต้องเกิดอันตรายอย่างแน่นอน วูชิงชิวและก็พยักหน้าอ่าวูชิงชิวและคนอื่นๆจางพยักหน้าซึ่งกันและกันบัดนี้พวกเขาก็ได้เผยรอยยิ้มออกมา เฮ้อใช่แล้วพวกเรานั้นก็มีพวกเรานั้นก็ได้รับมอบหมายงานสำคัญเช่นกันเช่นนั้นแล้วการร่วมมือกับวิหารเทียนโม่เพื่อดูแลอาเรนี้นั้นเขายังไว้ใจและให้พวกเรานั้น ดูแลชีวิตของพวกเขาสิ่งนี้นั้นเปรียบประดุจดังชีวิตและความเป็นความตายของพวกเขาเราจะทำให้พวกเขาผิดหวังได้อย่างไรฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับผู้คนที่เหลือต่างก็หัวเราะและ ยิ้มซึ่งกันและกัน ทุกคนนั้นก็ได้เผยสีหน้าที่มีความสุข อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากจัวฟานของเราได้จากที่นี่ไปแล้วพวกเขานั้นรู้ดีว่า วันนี้นั้นสิ่งที่พวกเขาพวกเขานั้นรู้ดีว่าสิ่งที่พวกเขาเองต้องรับหน้าที่ดูแลก็ไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อยปละละเลยได้หากมีใครหรือว่ากองกำลังใดเกิดคิดที่จะก่อกบฏหรือว่าทำลาย อาณาเขตที่จั่วฟานสร้างมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้นั่นเองท้ายสุดแล้วในเวลานี้ตัดภาพมาที่เหล่าบรรพบุรุษมังกรรวมไปถึงณหุบเขาหมื่นอสูรอย่างคุณเผิง พวกเขานั้นจ้องมองไปนะครับและอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเมื่อเห็นว่าเสาแสงทั้งแปดต้นนั้นมันได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้เกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมจู่ๆมันจึงหยุดลงก่อนที่อาณาเขตของพวกเราจะเปิดกันล่ะแต่ในไม่ช้านะครับเขานั้นก็ได้คำรามออกมาและมอยและเงยหน้ามองท้องฟ้าเขานั้นคำรามอย่างสุดเสียงน้อยแน่ไอ้เจ้ากระต่ายน้อยเจ้ากล้าดียังไงหนีขึ้นไปแดนศักดิ์สิทธิ์คนเดียวกล้าทิ้งข้าและคนอื่นๆคอยดูเถอะเดี๋ยวเจ้าจะเสียใจแน่นอนคนคนนั้นจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆหรอกนะอีกไม่นานเจ้านั้น จะต้องกลับมาอ้อนวอนคุกเข่าขอความเมตตาจากข้าและเปิดประตูให้ข้าเพื่อไปเป็นกำลังให้เจ้าให้ตายเถอะ อนิจจาครั้งนี้ข้าเสียท่าแล้วในเวลานี้นะครับตัดภาพมาที่ บรรพบุรุษมังกรหลังจากที่บรรพบุรุษมังกรก็โวยวายเสร็จต่อไปก็จะเป็นเต่าผนึกสวรรค์เฟิงเทียนอาวนั่นเองเขานั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าหืม เฮ้อพวกเขาไปแล้วสินะ ในทะเลเหนือเฟิงเทียนอาวก็ได้โผล่หัวขนาดใหญ่ออกมาและท้องทะเลนั้นก็ ประสบพบเจอกับคลื่นแห่งความปั่นป่วนที่ยิ่งใหญ่ บัดนี้นั้นเขาอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวด้วยความตกใจ เฮ้อ ไม่รู้ว่าเราจะพบกันอีกเมื่อไหร่นะ ระวังตัวด้วย ในเวลานี้หลังจากพูดเสร็จนะครับ ในฝั่งภาพมาที่เราผู้คน ณ เวลานี้ทุกคนที่ถึงมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มีแสงหนึ่งที่ส่องลงมาราวกับดาวตก และแล้วคนของตระกูลหลัวรวมไปถึงจัวฟานและผู้คนอื่นๆปรากฏตัวขึ้น พวกเขาที่ได้ลงจอดบนพื้นนั้น ก็รู้สึกได้ถึงพลังงานออร่ามากมาย ที่หลั่งไหลพร่างพรายเข้ามาในร่างกายของตัวเอง โอ้ นี่มันวิเศษมาก นี่คือสถานที่ที่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ มันคือสถานที่ที่เหมาะแห่งการฝึกฝน มันนั้นเป็นสถานที่ที่หาได้ยากยิ่ง ด้วยสิ่งนี้นั้นอดไม่ได้ที่จะทำให้ราชาดาบนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า นี่นะเหรอสถานที่ที่บรรพบุรุษของเรานั้นอยากมาโดยตลอด ไม่นึกเลยว่าพลังงานออร่า และรัศมีแห่งพลังนั้นมันจะมั่งคั่งมากมายขนาดนี้ พวกเขานั้นอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง เนื่องจากแค่มา ปรากฏตัวครั้งแรกนั้น มีพลังมา มีพลังงานมากมาย ได้เข้ามาในร่างกายของพวกเขา พวกเขานั้นสามารถใช้ที่นี่ฝึกฝน และเพิ่มพลังให้กับตนได้ กล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่า หากเทียบพลังงานรอบๆ ณ สถานที่ที่เป็นสถานที่ธรรมดาธรรมดาของแดนศักดิ์สิทธิ์นี้นั้น มันเทียบได้กับการที่พวกเขาฝึกอยู่ในถ้ำพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หรือก็คือการที่พวกเขาฝึกอยู่ในเหมืองพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่แค่ไม่กี่แห่งบนโลก ไม่สิ ท้ายสุดแล้วดูเหมือนว่ามันนั้นจะดีเลิศกว่านั้นเสียด้วยซ้ำ ทุกคนนั้นต่างก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขารู้สึกคุ้มค่า ในฝั่งของราชาดาบนั้นก็ได้ดีใจ ดูเหมือนว่าพวกเขาคิดถูก ดูเหมือนว่าพวกเขาคิดถูกจริงๆ ที่วันนี้นั้นได้ตามจัวฟานมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เนาะ ก็เดี๋ยวในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะครับ เพราะว่า อืม มันหลายตอน ก็นั่นแหละครับ ในตอนนี้พระเอกของเราก็มายังแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาติดตามชมจั่วฟานในตอนหน้ากันนะครับ ดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยมาถึงก็จะได้ทะลุทะลวงไปอีกขั้นหนึ่งเลยเนาะ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยในแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่า ถึงตอนที่อะไร แต่ว่าพลังของมันเนี่ยก็เคล็ดวิชาแห่งการถอยกลับก็นู่นเลยครับ ถอยไประดับ ขั้นกระดูกเหล็กนู่นเลย ก็ในความเป็นจริงก็หมายถึงยิ่งยิ่งน้อยก็ยิ่งแกร่งนั่นแหละเนาะ ก็วันนี้นะครับจั่วฟานของเรามันไม่ได้พา และก็เปิดประตูให้กับไอ้พวกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพราะว่าเขานั้นต้องการมาดูลาดเลาก่อน และไม่เชื่อว่าสิ่งที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้นพูดจริงหรือไม่จริง ก็ขออยากพิสูจน์ก่อน ถึงตอนนั้นเดี๋ยวถ้าสิ่งที่เหล่าห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์พูดเป็นเรื่องจริงก็ค่อยให้วูรันตรงนะครับ จัดการทำนู่นนี่นั่นแล้วก็พา เหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเปิดประตูให้อะไรก็ว่าไป ก็ตัดจบเลยนะครับกับ อี พี นี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เนาะกับการที่ตระกูลหลัวและจัวฟานนั้นตะลุยแดนศักดิ์สิทธิ์เรามาดูกันว่าสิ่งที่หลัวยุนไห่นั้นบ้าและกล้า ที่จะพูดขึ้นว่าตัวเองจะสร้างตระกูลหลัวขึ้นมาใหม่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งโดยการร่วมมือกับจัวฟานพวกเขานั้นจะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่นั้นก็มาเอาใจช่วยตระกูลหลัวและจัวฟานกันได้ในตอนหน้าคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผิดพลาดการใดก็กราบขออภัยอีกครั้งก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่รับชมมาจนถึงจุดๆนี้รวมไปถึงเพื่อนๆที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจและคนที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆเอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ